วิธีรับมือผู้ชายเจ้าชู้มีอะไรบ้าง คลิปนี้ปูเล็กจะมาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดใจกดติดตามและกดแชร์ให้ปูเล็กด้วยนะคะหนึ่งค่ะ เอาชนะด้วยความเป็นธรรมชาติค่ะ อย่าพยายามเป็นคนอื่นนะคะสาวๆความเป็นธรรมชาติของตัวเราทำให้ผู้ชายไม่สามารถละสายตาจากเราได้ ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่คนโง่นะคะ เมื่อใดที่เขาจับได้ว่าเราพยายามเป็นคนอื่น หรือโกหกเขา เราจะเป็นแค่เพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเขาเท่านั้นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ปล่อยเสือเข้าป่าค่ะ ไม่ใช่การประชดนะคะ แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ยำเกรงผู้หญิงที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องความเจ้าชู้ของเขา ยิ่งถ้าเราโวยวายหรือกรีดร้อง ยิ่งสร้างความอึดอัดให้กับผู้ชาย และเขาจะโกหกเรามากยิ่งขึ้น เราต้องนิ่งสงบเพื่อสยบความเคลื่อนไหวค่ะ ข้อ 3 หยุดประชดประชันและสร้างความประทับใจค่ะ การประชดประชันไม่ได้ทำให้ผู้หยุดความเจ้าชู้นะคะสาวๆ ถ้าเกิดว่าเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน หากเกิดอะไรขึ้นมา เราจะไม่มีค่าในสายตาของเขาเลยนะคะ ดังนั้นหยุดการประชดประชัน และสร้างความประทับใจ เอาอกเอาใจเขาในแบบที่สาวๆคนอื่นๆ ไม่สามารถทำให้เขาได้แบบนี้ค่ะดีค่ะ เข้าใจธรรมชาติของผู้ชายเจ้าชู้นะคะ ผู้ชายเจ้าชู้ชอบคนที่เอาอกเอาใจตลอดเวลาค่ะ และต้องการเป็นที่ยอมรับจากคนหมู่มากค่ะ โดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะ ดังนั้นสาวๆ เวลาที่ผู้ทำอะไร เราพยายามที่จะต้องสนับสนุนเขาและให้เขาเป็นผู้ดูแลนะคะ เพื่อสร้างความเป็นสุภาพบุรุษให้กับเขา ด้วยความภูมิใจในตัวของเขานี่เอง จงทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเขาค่ะ 5ค่ะ เป็นผู้ตามและผู้นำในกิจกรรมกระชับรักนะคะ ผู้ชายเจ้าชู้ชอบแสวงหาความตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นสาวๆ จะมีกี่ร้อยเล่มเกวียนก็งัดออกมาใช้กันนะคะ การปราบผู้ชายเจ้าชู้อาจจะดูยากสักหน่อย แต่ต้องอาศัยความเข้าใจเป็นสำคัญค่ะ เราต้องทำใจยอมรับอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าเราต้องเสียใจอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราควบคุมอารมณ์และมีสติได้ไม่โวยวายจนเกินเหตุ จากเสือที่ว่าร้ายก็จะกลายเป็นลูกแมวที่น่ารักนั่นเองค่ะ